คุ้มครองอะไรมากนักนะท้ายที่สุดแล้วเขาจะถีบหัวส่งเอา ยังไงก็ต้องใช้ของแพงอยู่ดีแหละรักเข้าไป เออ เข้าใจไหม และการพูดแบบนี้น่ะนะมันพูดเพื่ออะไรล่ะ มันดีซะที่ไหนล่ะติดปากด้วยนะอย่าไปใช้มั่วนะคำนี้ ขอบคุณค่ะมันผ่านพอดี <laughs> มันผ่านตาพอดีอะค่ะผ่านตาพอดี นี่เรื่องจริงนะเจ๊ว่าจริงๆแล้วคนพูดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความเป็นคนหลงเหลืออยู่เลยนะเออ ที่กล่าวร้ายให้โทษคนอื่นน่ะเจ๊ยังไม่เคยพูดเลยฝั่งคุณเนี่ยว่าเป็นกบฏน่ะยังไม่เคยใช้เลยนะคำนี้ มันร้ายแรงมากนะจะบอกให้ แล้วของแพงเกิดจากใครล่ะครับเจ๊ เกิดจากพวกคุณไง เกิดจาก รู้ไหมว่าไปทางไหนเนี่ยมีแต่ในทุนผูกขาดตั้งนั้นคุณจะมาถามทำไมคุณรู้อยู่แก่ใจไม่ต้องมาถามค่ะ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าของมันแพงเพราะอะไร มันของมันแพงเพราะพวกเราเหรอ